เออตอนไหนที่อะไรนะ
คือว่างานนี้มีโดนนะ
ตอนไหนที่อะไรนะ
อยากมีช่วยกัน
คืออะไรวะ
เฮ้ยมันดักหมดแล้วนะมันดักหมดแล้วนะ
มันนะบอกว่าเลียเขาอ่ะไอ้เหี้ย
กลัว
ดักรั้วมันแทงหมดเลยนะพี่รู้ปะ
รู้มันแทงดักหมดเลยเหรอ
ใช่ใช่รั้วมันแทงหมดดักหมดเลย
ใครตายหนึ่ง
ไก่ไก่ไก่
มันมีห้าเราก็มีห้านะเว้ย ตัวอะไรวะ
ต้องดูกำแพงไม้หน่อยดิ
แต่แล้วนั่นไงขึ้นหนูขึ้นหนูให้มันนอน
ดักกับดันไม่เหมือนกันไอ้เวท
กำแพงไม้มีกำแพงไม้มีเดี๋ยวยิงให้อะไรเงี้ย
โอ้หลับไอ้เหี้ยโอ้โห
กำแพงไม้เข้าบ้านแล้ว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 มันโดนตีหลังมันโดนตีหลัง
เอาไอ้เหี้ย ดีไหม
มันโดนแขนไก่ตีหลังเว้ยมาดิ มันตายหนึ่งแล้วมันตายหนึ่งแล้ว
อะไรนะเอลมีเอลมีน่าเจอพี่โอม
มันโดนตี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 ไปก่อน
น่าเจอน่าเจอ
ใช่เหรอ
พี่โอมเออ
ตายหนึ่ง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  มาดังมาดัง
รอรอรอ
เหลือไม่กี่ตัวเอง
ดิดิ
ดีไปดิ
นาพี่เร็ว
หลังหัวตัวนึงหลังหัวตัวนึง
ทำไปแล้ว
นาพี่เอามาดิยัดมาดิน้อง เขาเล่นเขาเล่นเขาเล่นไปเล่นฝั่งนั้นดิ
นับพร้อมกันเลยถ้าเล่นอ่ะ
เอายัดเลยยัดเลย
โอ้ตัวตั้งไม่ได้เฮีย ตายแล้วเอาดิ
หมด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 
นี่กระจอก
จอกไอ้เหี้ย
โอ้โหแล้ว
หลังหัวตัวนึงหลังหัวตัวนึง
ที่มันวิ่งเลย
นาพี่นาพี่ตัวนึงนาพี่ตัวนึง
กระสุนหมดกระสุนหมดกระสุนหมด
ตายมาดิกระจอกนี่กระจอกหมดไปดิ มันนี่ตัวไหมวะ นี่ปะ
อ้ามือแค่ละ
โอมกีดันแล้วโอมกีดันมาแล้วข้างเล็ดเต็มหมดเลย ดันดันดัน มันจะปาดพี่แล้วช่วยหน่อย เดี๋ยวดันดัน
ไม่หลังเข้าเต็มเลย
ไอ้เหี้ยหลังเข้า
พี่พี่เข้าหลังพี่พี่อ่ะ เฮ้ยมันรวมกันมาเหรอวะ นี่กับพี่ก่อนดินี่กับพี่ก่อนดิ
มาได้ไงวะ
ตายพี่ตายหนึ่งพี่ตายหนึ่ง เออกดแล้วพี่หน่อยพี่ตายพี่ตายหนึ่งแล้วพี่ตายหนึ่งแล้วเขามียาให้พี่ป่ะฮัลโหล ยาอะไรดิ
เต็มเต็ม
เหลือสองอันแล้ว
ไปไปตั้งโลเล่นตั้งโลเล่นตั้งโลเล่น
เก็บไปด้วย
ลองเล่นนี่ออกมาเล่นนี่ออกมาเล่นนี่ ออกมาเลยออกมาได้เลยออกมาได้เลย ตายสองนี่ตายสองนี่ตายสองไหว ไหนกี่ตัว เราเราออกมานะเว้ยเดี๋ยวปาดนะเว้ย
ติดตอน
เต็มบ้านดำยังมีปะ
เราออกมานะเราออกมานะ
น่าจะมีเนาะ
มันอยู่ไหนแจ้งจุดได้ป่ะมันอยู่ไหน
ต้องรีแล้วพ่อหลับ
ครับ
ออกมาเร็ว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 
ต้องรีวัด ตาย
เอ้าพี่ซอกดีไหนตัวนึงไงชุดเต็มหมายป่ะ ตาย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  ไปไปจีดีกว่าปะไปพี่
เฮ้ยเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมจะเคลียร์ของ
มาแดง
barrier ของ barrier มีคนเก็บเหรอ
ยาวไป
อ่ะ ไม่เก็บอยู่นะ
เดี๋ยวไปไปน้องไปยาไปยาไป
เฮ้ยหน้าบ้านแดงมาจากบ้านดำ
เอาน้ำมาแดงเข้าแล้วเอาโหลเนี่ย ยาฟ้ามันยาฟ้าเข้า
เที่ยวสองชั้นมา สองชั้นมา
โอ้โหสองชั้น
อะไร เพื่อนตาย
มันยื้อนานไม่ได้มันยื้อนานไม่ได้บ้านเองอ่ะ
ให้พี่ตายป่ะ เพชร
มันต้องเล่นหลังบ้านสองชั้นด้วยเพื่อน
ตายพี่พีชมันดันนะพี่เพชร
เออรู้แล้ว
เดี๋ยวเรียกฝั่งนี้
อยู่ไหน
หน้าผมหน้าผม ป่ายิงได้ป่ะพี่ป่ายิงได้ป่ะ
เอ้ยฝากเอากระเป๋ามาหน่อยเพื่อนสักคน
ไม่ป่ายิงได้ไหม
กระเป๋าไม่จะเป็นฝากเลยอยู่ไหน
เนี่ยเข้ามาแล้วเนี่ย ตายไปดิจอก หมด
ไม่ได้เอามาไม่ทันแล้วพี่
อันนี้เป๋าใหญ่พี่เอาไปดิ
ของคุณลูกยิงแตกไว้โอ้
อิ่มเลยวะ พี่เพชรมีของอะไรเพชรเราต้องดูด้วย
โอ้
เยี่ยมาว่ะเยี่ยมาว่ะเยี่ยมาเยี่ยมาว่ะเยี่ยมาจอก ไอ้แกกูไปไหนหมดอ่ะทำไมมีสองคนอ่ะ
เล่นไม่ได้ ยากเว้ย
โอมกูจะตายโอมกูจะตาย
เพื่อนเข้าหลังมามานะเขาเข้าหลังมาแดงมานะ
มาเยอะนะมาเยอะ
ทำไมเพื่อนกูไปไหนกันหมดวะ เพื่อนเข้าเข้าในหลังมาแดงมาเลย
ปิดโล่ได้หน้าบ้าน ปิดปิด
เอา
ต้อง
โล่ได้หน้า
พี่ตายเหรอ
ดีมีนะ
บ้านปิดโล่ได้หน้าบ้าน
ต้องดีมี
ผมระวังโอ้
เอ้ยกูเก็บอ่ะพี่กูมืด หน้าบ้าน
เอ้ยพัดเขาดี
มามาเข้ามาพี่ยัดตัวนี้ ตายไปกูจอก
สวย
โอมนะกูโอมนะกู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 นะ
ไหวไปที่กระจอก
กูนะ
โอ้โห
พี่เพชรอย่าห้าวพี่เพชร
โอ้ย เล่นเหรอเวทเอาเปิด
ยากูหมด
โอ้จะระเบิดไอ้
ยากูหมดขอยาหน่อย ขอยาหน่อยกูจะหมดกูจะตาย
อะไรหมดอะไรหมด
ยายา
เก็บยาไปเก็บยาไปเก็บยาไปเก็บยา หัวปลาระเบิดไอ้เหี้ยสภาพคนกระจอกที่หมายวะ มึงไหวไหมไอ้เหี้ย
โอมน่ากูเหรอ
ตายไปกระจอก เฮ้ยแม่งบ้านเหลือตัวเดียวแล้วเหรอปะ เฮ้ยเอาดิดิหมดหมดหมด
มันตายมันตาย
มาผมเลยให้หมดเลย พี่เพชรใจเย็นดิ มาผมเลยเอาเลยพี่ครับ ตายหมดไอ้เหี้ยกระจอกเกี่ยวของเลยพี่
มันเข้าผิดเออเข้าผิดดีเต็มนะ